สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับกับรายการกินกับ Toze ครับผมยังอยู่ช่อง Toze Channel อยู่นะครับ ก็ มี KitKat นะครับผม chunky นะครับ ลายสีน้ำเงินใช่ไหมอาจจะไม่คุ้นใช่ไหมมันมี เขาเรียกว่าหายากพอสมควร แต่ถ้าคุณเจอแล้วรีบไปซื้อมากินเลยนะครับผมห่อละ39 บาทนะครับผมแต่ว่า ต้องดูว่าสาขาไหนหรือว่าร้านไหนราคาเท่าไหร่แต่ว่าโดยเฉลี่ยอยู่ที่39 บาทนะครับ KitKat chunky ครับป๊อปคอร์นเมสซูเฟล เมซูเฟลนะครับผม เมซูเฟลหรือเมซูเล่ก็ไม่รู้ไม่แน่ใจนะเป็นภาษาฝรั่งเศส แต่ว่าข้าวโพดคั่ว นะครับก็คือ KitKat chunky รสข้าวโพดคั่วรสป๊อปคอร์นนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวดูที่ว่าช็อกโกแลตจะกินกับป๊อปคอร์นได้ยังไง นะครับ เรามาจัดกันหน่อยไหม KitKat แถบสีน้ำเงินนั่นเองนะครับเอาง่ายๆ KitKat รสป๊อปคอร์นนะครับ KitKat chunky รสป๊อปคอร์น จะมีไส้สีขาวๆ มันเหมือน ได้กินทั้ง KitKat และกินป๊อปคอร์นในเวลาเดียวกันอ่ะ เอาง่ายๆนะครับ ร้อนๆใช่ไหม มีทั้งป๊อปคอร์นด้วยมีทั้งครีมด้วย อร่อย มันเหมือน กินแท่งนี้แท่งเดียวได้สองรสชาติได้ทั้ง ช็อกโกแลตแล้วก็ป๊อปคอร์นนะครับผมยังไงก็ถ้ามีโอกาสหรือว่าเจอที่ไหน ลองซื้อมาแล้วมาทานกันดูนะครับถูกใจไม่ถูกใจว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ผมว่าผมโอเค รสชาติไม่ได้แบบว่าดูแล้วตัดกันรุนแรงน่าเกลียดเกินไปทานได้อยู่อร่อยอยู่ครับ แล้วไว้พบกับผม Toze Channel ได้ใหม่ในโอกาสหน้ากับรายการกินกับ Toze ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ กินกับ Toze ครับผม